นะครับไปต่อกันที่ปัญหาหมอกควันจากไฟป่าที่ปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มที่จะเบาบางลงแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางสาธารณสุขก็ประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่นะครับว่าอย่าเพิ่งบริโภคน้ำฝนเพราะว่าอาจจะได้รับอันตรายได้นะครับ โดยที่นายจตุพลจำนงบุตรเจ้าหน้าที่ควบคุมมลพิษได้นำผลการรายงานทางอากาศในภาพรวมของจังหวัดสตูลนะครับหลังจากที่กรมควบคุมมลพิษได้นำรถโมบายไปตรวจวัดสภาพอากาศมาจอดตรวจวัดในบริเวณพื้นที่ศาลากลางจังหวัดสตูลก็พบว่าล่าสุดนั้นค่าฝุ่นละอองในอากาศวัดได้ที่ระดับ 26 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับสภาพอากาศวันนี้ปริมาณหมอกควันเริ่มที่จะเบาบางลงแล้วก็คาดว่าอีก 2 วันครับสภาพอากาศนั้นจะเข้าสู่สภาวะปกติ ในขณะที่เรือประมงขนาดเล็กในจังหวัดสตูลก็ยังคงจอดเทียบท่าเรือนะครับโดยที่งดออกทำประมงชั่วคราว หลังจากที่สถานการณ์หมอกควันที่เกิดจากไฟป่าในประเทศอินโดนีเซียทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นต่ำโดยเฉพาะในช่วงเช้าตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าหมอกควันยังคงปกคลุมน่านน้ำจังหวัดสตูลอยู่นะครับชาวเรือก็เกรงว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเรือชนกันได้ครับ
ค่ะด้านนายแพทย์สมเกียรติขำนุรักษ์สาธารณสุขจังหวัดสตูลก็ได้ประกาศเตือนประชาชนให้งดบริโภคน้ำฝนในช่วงนี้เพราะว่าอาจจะมีการปนเปื้อนแต่หากมีความจำเป็นค่ะก็ควรรอให้ฝนตกนานประมาณ1ชั่วโมงก่อนรองรับน้ำฝนไว้ใช้อุปโภคบริโภค ขณะเดียวกันนายจรัญชื่นในธรรมผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังบอกนะคะว่าปัญหาหมอกควันในขณะนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดแต่อย่างใดซึ่งก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวจองกรุ๊ปทัวร์เดินทางมาท่องเที่ยวตามปกติรวมทั้งเรือนำเที่ยวนั้นก็ยังคงเปิดให้บริการทุกวันค่ะ
ส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้นะครับจากภาพถ่ายทางดาวเทียมของศูนย์ก็บอกว่าไฟป่าเนี่ยนะครับ บนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ยังคงมีไฟป่าเกิดขึ้นนับร้อยจุดครับซึ่งสภาพเช่นนี้ก็จะทำให้มีหมอกควันปกคลุมท้องฟ้าโดยเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่บางจุดปริมาณฝุ่นขนาดเล็กในอากาศอยู่ที่ 74 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งก็น้อยกว่าค่ามาตรฐานนะครับที่ 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นก็ แม้ว่าจะยังมีปัญหาหมอกควันนะครับแต่ว่าเรื่องของการขึ้นลงของเครื่องบินโดยสารที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่นั้นยังสามารถดำเนินการได้ตามปกติครับ